คะ Holiday ไหนคะ
Eat
Eat what?
Ice cream.
ไป ไปเลยค่ะ ไปดูซิมีอะไรมั่ง วันนี้มากินไอติมค่ะ มีอะไรมั่งคะพ่อ
I want the one with the ice cream cone.
โอเคแม่จะเอาอันนี้นะคะ แม่จะเอา black raspberry ตอนแรกแม่ก็จะเอา black raspberry ค่ะ แต่เขาขายแต่ไซส์ใหญ่ ก็เลยมาเลือกเป็น Jack Hammer แทนค่ะ สองพ่อลูกทานอะไรกันคะ
Ice cream.
อืม
ลองตรงนี้นะครับมันจะละลายเห็นไหมละลายแล้วอ่ะ
อ่าโดนเสื้อแล้ว
เลีย เอาเอาออกเลียนิ้วเลียนิ้ว
เบาๆเบาๆ
เลียช็อกเลย เร็ว
ค่ะ นั่งกินด้วยกันสามคน สามคนพ่อแม่ลูกค่ะ อืม นั่นเอง You want my chocolate? โอเคโอเคตรงนี้มัน ออกมาแล้ว ขอช้อนเขาเหลือเปล่า A big mess right here. Hey, yeah?
Hmm?
Yes, ma'am.
Yes, ma'am.
อร่อยไหมคะ
Bye, ค่ะ
<laughs> Yummy. Mess ข้าวหลังข้าวหลังก็ใส่ถ้วย ปีหนึ่งกินสองครั้งพอนะคะ โอเค นี่นะคะ อร่อยมาก เนื้อ มันครีมมี่มากเลย อืม